ไม่ได้ใส่อารมณ์
พี่ไม้ในซาโล
ได้ไหม
너무
ได้ไหม
너무 잘하셨어요.
อยากดูอีกคนหนึ่งคือคนที่นั่งข้างๆดีเจนุยเนาะ
지금 MC분이 한 명 너무 보고 싶은데 바로 제 옆에 앉아있는 멤버라고 지금 몰래 얘기를 하셨어요, 료 씨.
ใช่ฮะคุณเรียว พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
พี่ไม้ในซาโล
ดูไม่โกรธเลยอ่ะ
화가 안 난 것 같 대요.
ดูไม่โกรธเลย
화 가 안 난 것 같대 요.
คุณเรียวคุณเรียว
료 씨, 봐봐요.
คุณเรียว พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์ ลองสิฮะ
다시 한 번.
one two three
พี่ไม้ในซาโล
น่ารักเนาะทำยังไงก็น่ารักค่ะ ใครต่อดีคุณแจฮีมะ
제이 씨 한번 해보실까요?
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
ได้
너무 잘하셨어요.
ได้
너무 잘하 셨어요.
ได้ คุณยูชิล่ะฮะ
유시 씨는요?
พี่ไม้ไลซอนอารมณ์
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
คำพูดใช้ได้แล้วขาด feeling
자, 태국어는 너무 잘하셨는데 그 감정이 없어요, 아직.
เออ
one two three
พี่ไม้ไลซอนอารมณ์
โอเคเนาะโอเคให้ผ่านนะ โอเคไหม
네, 네.
คุณชี้โอเคยังทุกอย่างอยู่ครบนะฮะ
괜 찮 으시죠? 괜찮으시죠? 네, 오케이.
โอเค ให้ผ่านเนาะถือว่าทำยังไงก็โกรธไม่ลงจริงๆ กับคำว่าพี่ไม่ได้ใส่อารมณ์คุณยูชินะครับ
คุณชิโอ
คนสุดท้ายฮะคุณชิโอนฮะ
자, 시현 씨.
พี่ไม่ได้ใส่อารมณ์
นี่นะฮะไอคอนแห่ง Gen Z ฮะทุกคนตบมือ
자, 우리 젠지 아이콘 감사합니다.
ครับเพิ่งผ่านช่วงปีใหม่มาไม่นานนะ